ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับโต้งอีกครั้งนะครับเพจร้านมีดคมนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับเพจร้านมีดคมนะครับ ในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับว่าร้านมีดคมนะครับของเราจะขึ้นลำดับหนึ่งนะครับก็สามารถ กดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆได้นะครับ หรือช่องทาง LINE นะครับ QR code ที่ขึ้นไว้ให้นะครับสามารถสแกน QR code นะครับมาสั่งซื้อใน LINE หรือมาสอบถามเพิ่มเติมใน LINE ได้นะครับครับวันนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ครับวันนี้เป็นในส่วนของตัวมีดนะครับที่ยังโสดแล้วก็ยังว่างอยู่ทุกเล่มเลยนะครับท่านไหนสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวมีดซอยกัญนะครับ4เล่มนะครับเดี๋ยวเรามาชมด้านในแล้วก็รายละเอียดกันนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของตัวมีดเหน็บนะครับ แล้วก็วันนี้มีมีดหัวตัด1เล่มนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมทีละเล่มกันเลยนะครับ ครับชุดนี้นะครับเป็นในส่วนของตัวมีดซอยกัญนะครับมีมาด้วยกันทั้งหมด4เล่มนะครับ เป็นงานตีร้อนนะครับชุบแข็งนะครับอบคืนไฟ2รอบนะครับเป็นเหล็กแหนบแท้นะครับคมกริบนะครับ มีรีวิวเดี่ยวไว้นะครับท่านไหนสนใจก็สามารถกดเข้าไปชม รีวิวเดี่ยวทดสอบความคมได้นะครับหรือทักเข้ามาก็ได้ครับเดี๋ยวส่งให้ดูนะครับในส่วนของตัวคลิปที่เป็นรีวิวเดี่ยวนะครับ ชุดนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวไม้ลักแดงนะครับแล้วก็ไม้ลักดำนะครับ สวยงามนะครับ ความยาวเฉพาะใบมีดนะครับอยู่ที่ 5.4 นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 1.2 นะครับสันนะครับสันหนาอยู่ที่ 4 มิลลิเมตรนะครับตัวนี้นะครับ มีมาด้วยกันทั้งหมด4เล่มนะครับไปชมลายไม้สวยๆงามๆนะครับ เป็นไม้ลักนะครับสวยงามนะครับไม้เนื้อแข็งนะครับ ครับชุดนี้มีมาด้วยกันทั้งหมด4เล่มนะครับ เราไปชมเล่มที่5กันต่อเลยนะครับ ครับต่อไปเป็นในส่วนของตัวเล่มที่5นะครับเป็นในส่วนของตัวมีดเหน็บของเรานะครับ ครับเป็นเหล็กแหนบแท้เหมือนกันนะครับงานตีร้อนนะครับชุบแข็งนะครับอบคืนไฟ2รอบนะครับเป็นไม้ลักเหมือนกันนะครับ ชุดนี้นะครับสวยงามนะครับ คมกริบนะครับมีรีวิวเดี่ยวเหมือนกันนะครับทดสอบความคมนะครับ แสงอาจจะสะท้อนเข้าบ้างนะครับ ความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่8นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 1.6 นะครับสันหนาอยู่ที่5มิลลิเมตรนะครับคมกริบนะครับ กันเป็นในส่วนของตัวกันทองเหลืองนะครับ สวยงามนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปชม เล่มที่6กันต่อเลยนะครับ ครับเล่มที่6ของเรานะครับเป็นในส่วนของตัวมีดเหน็บนะครับไม้ลักเหมือนกันนะครับถักให้ด้วยหวายนะครับสวยงามนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ อยู่ที่ 8.6 นิ้วนะครับหน้ากว้างอยู่ที่2นิ้วนะครับสันนะครับสันหนาอยู่ที่5มิลลิเมตรนะครับสวยงามนะครับ เป็นไม้ลักนะครับเหล็กแหนบแท้ตีร้อนชุบแข็งนะครับอบคืนไฟ2รอบนะครับสวยงามนะครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ วันนี้ก็มาลองถ่ายมุมใหม่ๆบ้างนะครับ จะได้เห็นความแตกต่างนะครับ ครับต่อไปไปชมเล่มที่7กันเลยนะครับ ครับต่อไปมาชมเล่มที่7กันเลยนะครับ เป็นในส่วนของตัวมีดเหน็บเหมือนกันนะครับ เหล็กแหนบแท้นะครับตีร้อนนะครับชุบแข็งนะครับอบคืนไฟ2รอบนะครับตามสูตรนะครับ เป็นไม้ลักนะครับ ถักให้ด้วยหวายนะครับสวยงามนะครับแข็งแรงทนทานนะครับใช้งานหนักๆได้นะครับ เล่มนี้นะครับความยาวใบมีดอยู่ที่10นิ้วนะครับหน้ากว้างอยู่ที่ 2.1 นะครับสันหนาอยู่ที่6มิลลิเมตรนะครับ อันนี้เล่มที่7แล้วนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาชมเล่มที่8กันเลยนะครับ ครับต่อไปนะครับเป็นเล่มที่8นะครับ เหล็กแหนบแท้เหมือนกันนะครับตีร้อนชุบแข็งนะครับอบคืนไฟ2รอบนะครับ ตัวนี้ทิ้งผิวนะครับโชว์ผิวดำนะครับสวยงามนะครับ ปอกนะครับเป็นในส่วนของตัวปอกไม้พยุงนะครับชุดนี้นะครับถักให้ด้วยหวายนะครับ ด้ามนะครับเป็นในส่วนของตัวด้ามไม้ลักนะครับเป็นเหล็กแหนบแท้นะครับ สวยงามนะครับ ครับชุดนี้นะครับความยาวใบมีดอยู่ที่10นิ้วนะครับหน้ากว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้วนะครับ สันนะครับสันหนาอยู่ที่5มิลลิเมตรนะครับ สวยงามนะครับต่อไปนะครับมาชมเล่มสุดท้ายกันนะครับมีดหัวตัดนะครับ ครับต่อมานะครับเป็นเล่มในส่วนของตัวเล่มที่9นะครับ มีดหัวตัดของเรานะครับสวยงามนะครับ ปอกนะครับเป็นในส่วนของไม้สักทองนะครับถักให้ด้วยหวายนะครับ ด้ามจับนะครับเป็นในส่วนของตัวด้ามไม้ประดู่นะครับ สวยงามนะครับ เป็นเหล็กแหนบแท้นะครับตีร้อนนะครับชุบแข็งนะครับอบคืนไฟ2รอบนะครับ ความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่ 11.9 นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 2.1 นะครับสันหนาอยู่ที่ 6 มิลลิเมตรนะครับสามารถใช้งานหนักๆได้นะครับเล่มนี้นะครับ สวยงามนะครับ ครับท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับยังว่างยังโสดอยู่ทุกเล่มเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ